อ๋อที่บ้านปลูกมานานแล้วครับ30 ปีละ
ล้า30 ปีเลย
ปี
ต้นใหญ่เท่าไหร่พี่บอกต้นใหญ่เท่านู้นเลย
สูงประมาณ9 เมตร
ออกไม่ไหวเลย
ไม่ไหวสูงเกิน
เราได้ขยายกิ่งพันธุ์ยังคะ
ก็ปีนี้ก็ทาบกิ่งนะครับสัก100 กิ่ง
วันนี้พี่ลูกค้าเก่านะคะ สมัยรุ่นคุณพ่อขายเลยค่ะ พี่เขา
อ๋อ
ปลูกเป็นต้นใหญ่แล้วพี่เล่าให้ฟังหน่อย
ไปปลูกต่อ
ไปปลูกต่อวันนี้มาดูอะไรคะพี่ต้น
ตอนนี้มาดูกิ่งมะปรางหวาน
มะปรางหวานมันจะมี
ซื้อฝากกันหน่อยที่บ้านไม่มี
มันจะมีต้นเล็กต้นเล็กต้นนี้ต้นนึง เหลือต้นเดียวแล้วค่ะ
ต้นเดียวใช่ไหม
นี่ถึงสองต้นสองต้นต้นเล็กอ่ะ นะคะ นี่ทองใหญ่เหมือนเดิม เอ้
ทำเลยนะ
ทองใหญ่ค่ะตรงนี้ เห็นไหม
ปัจจุบันพี่เขายังทำงานประจำอยู่นะคะ แล้วก็มีกิจการเป็นของตัวเองด้วยค่ะ เป็นคาเฟ่ในสวนสวยๆนะคะ ชื่อร้านชานชาลา 22 อยู่ที่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ ว่างๆลองแวะไปทานกาแฟกันนะคะ วันนี้เราก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่พี่ๆจากการไฟฟ้าแวะมาเยี่ยมกันนะคะ บางท่านก็เกษียณไปแล้วค่ะ วันนี้ก็เลยเลือกต้นมะปรางหวานให้พี่เขานะคะ ก็เหลือไม่เยอะค่ะ นี่เป็นตัวอย่างที่อยากจะนำเสนอนะคะ ว่าการเตรียมตัวเกษียณเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พี่เขาได้ต้นมะปรางหวานแบบเสริมรากไปเป็นของฝากด้วยนะคะ
อ๋อพี่ปลูกแบบเสริมรากอย่างเดียวเลย
ใช่ ของต้นไหนต้นไหนนะ
500ค่ะท้องใหญ่ที่ลูกใหญ่
ที่ทองใหญ่ บ้านเจ้าสัว
ๆอ๋อมีเจ้าสัว
มีปะ
ไม่มี มีแต่อะไรนะถ้าอิฐ แล้วก็สุวรรณบาทเพชรหวานยาว
มาบาทไปต้นหนึ่ง
สุวรรณบาทลูกก็ยาวๆเนาะ
อืม งามงอ
แต่อันนี้แข็งแรงทำนานแล้วค่ะ
โอเคในสภาพโอเคอยู่
สวยสวยจะหมดแล้ว
ผมว่าไม่ตายแน่
ไม่ตายแน่อันนี้ไม่ตายพี่มอสขึ้นเลย <laughs> ไปฝากพี่ไม่เอาเองเหรอ ไม่เอาไปปลูกเหรอ
มีแล้ว
อ๋อมีแล้ว
ไม่มีเวลาทำกิ่งไง
ผมก็ทำพี่ทำไปขายเหรอกิ่งอะค่ะ
มีร้านกาแฟอยู่คนรัก
อ๋อพี่ขายร้านกาแฟ พี่ต่อยอดจากร้านกาแฟด้วย
ร้านชานชาลา22
ชานชาลา22 โอเค
อยู่คลอง 22
โอเคเดี๋ยวจะไปเผื่อไปแวะ
เดี๋ยวไปปลูกหน้ามันจะปลูกสัก50 ต้น
โอ้ย50 ต้นเลย นี่นะคะต้นใหญ่ใส่ไปได้ค่ะ กระถาง2 อันแถมมะม่วงไปด้วย <laughs> อย่าลืมไปอุดหนุนนะคะร้านชานชาลา22ค่ะองครักษ์นครนายกค่ะ